สวัสดีครับพี่น้อง ทางช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับมาพบกับแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับคลิปนี่คลิปหนึ่ง มาเบิ่งบรรยากาศหน้าเวที มื้อนี้นะครับของทีมงานเพชรลำเพลินเฮา เห็นสาดอยู่หน้าฮ้านหลายแล้วพี่น้อง นะครับมื้อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศหน้าเวที โอ้สาดได้แล้ว น้อง พุ่นโอ้ยมาปูขึ้นน้ำพ่นกับปู ถ้าอ่อน จ้ะ เดี๋ยวนี้มาจองมานั่นไว้ ทุ่งสลาคาเฟ่ โอ้สารมาปูได้จะดีใจพี่น้อง ราคาหันขายก็ได้ ตอนซ่อนศาสตร์ พี่น้องอุดรพี่น้อง บ้านศรีสวัสดิ์นะครับ ทีมงานเฮา กำลังซักหลอกซักไฟขึ้นพี่น้อง ป้อมๆ โอ้มันแต่สาดคนมาจองไว้ตัวนี้ไหม ได้ผมรัก สวัสดีครับคุณแม่กินข้าวไปแล้วแม่ขึ้นมาแต่เว้นแท้
แล้วมันตลาดอยู่ตลาดเลยแม่ตะเว้น
เตี้ยตลาดไหนครับ
ตลาดบ้านเฮานี่โนนสะอาด
โอ้โนนสะอาด โอ้ มันมีหมอลำจักเที่ยที่บ้านเฮาจังได๋
มีซุมื้อเลือก
เตี้ยเลือกเบิ่งคณะเอา
เหมือนคนไปว่าเหย้า
จังว่าดีใจเนาะเห็นเขามาปูสาดท่าหลายคักปานนี้
แม่นอยู่
เออ
มากับหมอลำติลูก
ฮะ
มากับหมอลำบ่
แม่นครับผม
เอ้ยไปลำไส
เมื่อคืนนี่ลำอยู่อันในอุดรอยู่บ้านเหลี่ยมครับแม่น เมื่อคืนก็สิไปผลชัยภูมิพุ่นแม่ครับ
ไกลอยู่ใส่ไกลร้อยกว่า
แม่นครับ
ฝนตกว่าเมื่อคืนอยู่พุ่น
เมื่อคืนนี่ตกวังขอนไว้สิแจ้ง
บ่
พอดีลิ้นนี่ครับแม่นมันมาแห้งอยู่วังเสียนออกจากอุดรนี่แม่นครับเราสิเข้ากุมพระบ้ามานี่
ตามเครื่องแข่งใหญ่
อยู่ไสล่ะแม่
อยู่บ้านหนองกุง อันอีสานเล่นอยู่บ้านบ้านเหย้าอัน
ครับ
คำคูณเล่นอยู่บ้านหนองกุงฝนตกน้ำเครื่องแข่ง อีสานฝนบ่แห้งเด้
เคยฟังเคยเบิ่งจักเที่ยไปแล้วหมอลำคณะนี้แม่
บ่ให้สิเบิ่งเด้อมาเบิ่ง
ไม่หยังเสียว
มาเบิ่งครั้งแรก
เที่ยแรกกันบ่
แม่น
หมอลำเพชรลำเพลิน
บ่ได้เบิ่งเกิ้งแม่บ่กี่พาแม่ไปเบิ่งบ่ไหวปวดนอน
อ๋อ วันนั้นลูกก็มาเมื่อนั้นปีบางช่วงนั้นก็มาลำอยู่
บ้านนั้นยังก็ม่วงดง
ม่วงดง
งานฉลองอีหยังนั่นน่ะ บ้านม่วงดงปีกาย
บ่ได้มาแม่พ่อใหญ่ป่วยเด้
อยู่อุดรติแม่
อยู่บ้านอยู่อำเภอโนนสะอาดนี่แหละ แต่ว่ามัน
ทางในไปทาง
ไปทาง
โอ้ เลิกๆ กันเนาะ
แม่น
โอ้ แม่นๆ ไปอยู่ติคุณแม่ก็ได้
ไปปีกาย
ไปอยู่ติปีกาย
ไปอยู่ หมอลำบ่ทันเล่น เมียบ้านก่อน
<laughs>
เมียก่อน
โอ้ย จริงฮู้จักกันเลยว่าหมอลำดีบ่ดี ม่วนบ่ม่วน
หลานนั่นดี หลานมัน หลานบ้านพาไปทำบุญ
โอ้
เลยไปเจ้าของอันลูกค้าสั่งของ ก็เลย
เลยไปเบิ่งติ
เลยบ่ได้เบิ่งสูตรอยู่กับของ
แม่บ่ได้ไป พ่อใหญ่บ่มีแฮงไปบ่ได้มื้อปีกาย
โอ้ ครับ
นี่ล่ะสิเที่ยวเบิ่งหมอลำปีนี้ล่ะ
อ๋อ มาเห็นอยู่แถวบ้านเจ้าของก็เบิ่งได้แหล้วเนาะแม่เนาะ
ส่วนผมสิมีคนจ้าง
ใจเบิ่ง
อันบัดนี้เพิ่นเป็นงานอีหยังก่อเพิ่นยัง
ฉลอง
ฉลองศาลามั้ง
โอ้ ฉลองศาลาใหญ่เนี่ย โอ้ ศาลาใหญ่ ฉลองศาลาบ่ได้แท้ครับ โอ้ ศาลาใหญ่ ศาลางาม
เป็นจักหมู่บ้าน
บ้านศรีสวัสดิ์แม่นบ่นี่แม่
อันเสาเราผักชี ศรีสวัสดิ์มีสามบ้านติดกัน
บ่ นี่มันเสาเราอีหยัง
เสาเราผักชีศรีสวัสดิ์นี่ล่ะ
บ่ ผักชีอยู่พุ้น
ศรีสวัสดิ์
ผักชีข้ามโรงเรียนไปทาง
เออ ก็มันศรีสวัสดิ์นั่นแหละ
ตำบลนั่น
ตำบลหนองกุ ตำบลหนอง ไอ้โพธิ์ศรีสำราญ
โพธิ์ศรีสำราญ
ตำบลโคกกลางนี่
โคกกลางนี่ เอาไปทางพุ้นเลย
นี่แหละ เอาไปทางนี้ ตำบลโคกกลาง บ้านนั้นค่อยขึ้นอันตำบลอันโพธิ์ศรี บ้าน
โอ้ย หนองกุง ตำบลหนองกุง เด้อ หนองกุง ตำบลโพธิ์ศรีสำราญ ของศรีพรน่ะ บ่ขึ้นตำบลนั่นโพธิ์ศรีสำราญบ่นี่ ใกล้ๆ กัน บ่ได้โคกกลาง ได้ไปถาม
โคกกลาง
แม่นบ่
ชาวบ้านเฮาล่ะติรวบรวมกันจ้างล่ะติแม่
แม่นติแม่น พวกแม่อยู่ตลาด
ครับ
บุญนั้นพระเวสวันหนึ่งเพิ่นจ้างสั้นเราเนาะ
สั้นเราบ้านเฮา บ้านอำเภอโนนสะอาดจ้างสั้นเรา
บ้านฝายจ้างอันใจเกินร้อย
อ๋อ โอ้ ให้ว่าจ้างหมอลำใหญ่ดีเนาะทางนี้เนาะ
อันนก นกแม่นนก
นก
บ่แม่นนก บ่แม่นใจเกินร้อยก็อยู่บ้านกระเบื้องเนาะ
กระเบื้องเกินร้อยดี จ้างหมอลำใหญ่ดีลูก
จังว่าน่ะ ทางพี่เพิ่นจ้างหมอลำดี
อำเภอนี่เพิ่นสี่ห้างาน
แต่ว่าหมู่บ้านเพิ่นจ้างน่ะเนาะ
ว่าหลาย อำเภอใหญ่ดี
บ้านนั้น บ้านเนี่ยก็บ้านเฮาไปเบิ่งมื้อนั้น บ้านอันตำบลนั่นนี่ บ้าน
นั่นนี่หนองแสง
หนองแสง อำเภอหนองแสง ที่ว่าเขาจ้าง
สงกรานต์
ก็สิมีซานลาว มีอีสานล่ะแถวนี้หลาย
บุญผะเหวดเพิ่น บุญบั้งไฟเพิ่นได้ขนาดใดล่ะแม่
บั้งไฟส่วนมากบ่ค่อยจ้างหมอลำใหญ่ดอกลูก
เออ จ้างแต่หมอลำซิ่ง
แม่น นั่นน่ะ อำเภอใหญ่ก็ยังจ้างแต่หมอลำซิ่ง อำเภอโนนสะอาดบ่ค่อยมีหมอลำใหญ่ดอก แต่หมอลำซิ่ง
อ๋อ
เพิ่นมักเอาบุญผะเหวดหมอลำใหญ่ บั้งไฟส่วนมากอำเภอนี่บ่ค่อยจ้างหมอลำใหญ่ดอก บั้งไฟมีแต่หมอลำซิ่ง
อ๋อ ครับ โอ้นี่ล่ะพี่น้องนะครับบรรยากาศหน้าเวทีก็ได้ กำลังซักลอกซักหยังขึ้นนะครับ มื้อนี้เพิ่นมีสอยดาวติแม่
หมดแล้ว
หมดแล้วขายดีดีหมด
ขายดีบ้านใหญ่แล้วขายดี
แต่มื้อวาน
มาแต่บ้านนี่แถมว่างานจักมื้อแล้วครับนี่
หมดแต่หมู่บ้าน แม่นสอง
มีมื้อเดียวแต่ว่าเขาเจ้าเห็นเนี่ย
วันบวชที่ภาคบ่หมู่บ้าน
เขาเจ้าคนมาทำบุญเนาะสงกรานต์เนาะแม่
บวช
วัดใหญ่น้ำบ้านใหญ่น้ำมันบ้านสามบ้าน
เนาะ บ้านใหญ่นำ
บ้านใหญ่บ้านนี่ก็เป็นตำบลได้บ้านใหญ่ซื่อ
ครับ คนมาทำบุญสงกรานต์นำเนาะเขาเจ้าจับไปนำ
บ้านเจ้าเล่าตำบลโคกกลาง บ้านผักชีใคร มันสิยอมๆ
แสดงว่าคุณแม่นี่เราสิเบิ่งติดตามเบิ่งคลิปเรื่อยๆอยู่แม่นบ่แม่
นี่เป็นเบิ่งตลอด
ก็เบิ่งอยู่
เบิ่งในคลิปเบิ่งนั่นอยู่แล้วว่าติ
เบิ่งดูไปทุกปีแม่มิเว้นทุกปีแล้วแม่บ่ได้เบิ่งว่าพ่อใหญ่บ่มีแห้งเลยไป 2 ปีได้เกิดเบิ่งคือกันนำเบิ่งระเบียบประถมไป
ครับ
<laughs> ขนาดได้ไปเมิดว่าแตะใกล้
<laughs> ครับ
แกอุดรก็ไป
เบิ่ง อันทางโซเชียลเราก็เบิ่งได้ตั่วแม่
เบิ่งได้อยู่
เบิ่งในเฟซ ใน YouTube
มันเบิ่งบ่เต็มที่เนาะ
แม่นมันก็บ่คือหน้าเวทีแหละเนาะ
แม่นบ่คือหน้าเวทีหนังก็เบิ่งได้หน่อยนึง
เบิ่งได้เบิ่งทีละหน่อยเขาก็ตัดไปแล้วเนาะ
แม่เขาก็ตัดไปแล้ว
สู่เบิ่งจัง
เบิ่งจังซี่มันได้เบิ่งเต็มที่แหม
ครับ มื้อนี้มาเบิ่งหน้าเวที
จ้า
อันนี้มันนั่งไกลเด้นี่มัน
เที่ยวแม่อยู่พุ่นน่ะ
พูดบ่มันอยู่พุ่นเด้
เด้อัน
โอ้บ่ทัน
ยับไปอีกปูบ่ทันเนาะ
ว่า
แม่น
เขาเจ้ามาปูก่อน
ญาติเขาโหดน้ำเลยบ่กล้าว่า
ว่าสุเทียแม่มาแต่4 โมงกว่า 5 โมง
อันไปนั่งใกล้มันบ่เห็นค่อยนั่นดอกแม่อันท่านรถก็ลุกขึ้นเต้นซุมนั้น
แม่น
เขาบ่ค่อยลุกดอก
เต้
มีแต่ซุ่มมาแต่ทางอื่น
อันซุมใดส่วนมากอันซุมนั่งอันหน้าเขาพากันลุกขึ้นเต้นดึกๆมาแม่
เออ
บัดนี้บังผู้เฒ่าบ่เห็นเด้บัดนี้หยับออกมาทางก้นพี่ผู้เฒ่า
บ่เห็น
บ้านนั่นดีเนาะอันเขาให้อันคนไปเต้นอยู่ข้างแม่มันบ่
บ้าน อีสานแม่นครนี่
เออ
นั่นเลย
บ้านบางอย่างบ่ให้เต้นหน้าเด้เต้นข้างๆเลย
แม่น ผู้อยากเบิ่งเขาเจ้าก็เบิ่งเนาะ
แม่น
เออ
เขาสิมีอันแนวมากั้นทางหน้านะแม่เนาะ
บ่กันจังซี่ล่ะ
บ่
มื้อนั้นบ่กันแล้วฝนมันตกแหม
ตำรวจบอกตำรวจ
เออ
ฝนมันตกเขาเลยบ่กัน
บ่ให้เต้น
ผมไปทาง
ผมพ่อรอไปเต้นน้ำขัดไปเต้นเขาง่ายออกเขาสิค่อยบังคับไปทั้งที
โอ้ พวกสหพวกอันเจ้านายเพิ่น
ดีอยู่ แม่นตำรวจบ้านเขาเจ้า
จัดระเบียบไว้
เบิ่งบ้านก็เหมือนแห่งบอกแห่งเต้น
เออ
เพิ่นอันบ้านโนน เพิ่นมีแม่อยู่บ้านโนนอยู่วงนี่ล่ะ
ครับ บ้านโนนสะอาด
บ่อยู่บ้านโนนสำราญอยู่บ้าน เออ
แม่แอนั่นบ่
จักเลาชื่อว่าหยังดอก
เออแม่แอนั่นล่ะ
เราส่วนอยู่เดี๋ยวข้อยปูสาดไว้แล้วล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
เอออันลูกพระเอกเพิ่นอันพระเอกอยู่นี่ล่ะแม่
เออ
แล้วกับ
พระเอกคือหยังนี่ลูกแม่บ่เคยเบิ่งเที่ย
อันเต้อัตไชยครับ พระเอกเต้พระเอกอัน
ที่เป็นพระเอกประจำไหม
หมิง แม่นครับ
เต้ นางเอกเด้
ลำเป็นขุนช้างพระเอกเต้ พระเอกเล็ก
นางเอกเด้
เออมื้อนี้ลำขุนช้างขุนแผน
ยายนี่เป็นแม่บ่พ่อเลยพี่เป็นนางเอกบ่เป็นแม่
อันแม่นี่แม่พญาครับ
เป็นแม่บ่ โอ้แล้วออกจากสาวน้อยเนาะ
แม่นครับ
มาตั้ง
เราก็คิดว่าเป็นนางเอกนั่นล่ะบัดเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาเล่นเป็นแม่เพิ่นก็ให้ลูกเต้าไปลำเป็นนางเอกน้อย นางเอกให้ หมอลำไอดอล
เด้
เออนางเอกให้ปนัดดาหมอลำไอดอล
โอ้มาอยู่นี่ติ
แม่นครับอยู่นี่แต่หลายปีนี่แม่
แม่วันเบิ่งจักเบิ่งครั้งแรกเลยนี่
อยู่นี่ตั้งแต่ว่าท่านได้ไปประกวดอิหยังพุ่นเด้
เด้
ได้ 2ปี
อายค่อยอยู่อีสาน
เออ
อายอยู่อีสานแต่ว่า
หมอลำไอดอล อันทั้งเล็ก อันพอใช้อันเล็กธนกิจอันหมอลำไอดอลคือกันหมอลำไอดอลซีซั่น
แต่ว่าเวลาเราลำคือบ่ม่วนปานใด
ฮะ
เวลาเราลำมันคือบ่ม่วน
เราบ่เราอันหัวก็
เรียนจักเทื่อได้เบิ่งครั้งแรก
ได้รับบทบาท
ติ
เราหัวก็ได้รับบทบาทเราบ่ทันนั่นปานใดแม่นส่วนมากเพิ่นร้องเพลง
เอาห้องแต่เพลงเนาะ
บัดนี้ก็เลยปีนี้ก็เลยเอา
ข้อยเบิ่งแต่คลิปเราดีๆแต่เราไปถ่ายคลิปอันเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่บ้านเรานะ
เราไปหาอัน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลงดีๆตัว
คลิปเราดี
เอกเล็ก นั่นล่ะเราลำเป็นขุนแผนนั่นล่ะ ไอ้เต้นี่ลำเป็นขุนช้าง
ติ
อ้ายก็ลำเป็นอัน
แต่ว่า
วันทอง
โอ้บ่เล่นขุนช้างขุนแผนบัดนี้
ครับ ฮะ
มันอยู่ในขุนช้างขุนแผนบัดนี้
แม่นครับขุนช้างขุนแผนลำเพิ่น
อำเภอ
แสดงว่าแม่ก็สิเบิ่งมาแน่ล่ะตัวนี้แม่นบ่
แม่บ้านเบิ่งจักเทื่อเนี่ย
เบิ่งแต่ในคลิปเบิ่งนิดหน่อยบ่ได้เบิ่งอัน
แม่คุณแม่นี่เราเบิ่งในคลิปเนาะ
บ่ค่อยได้นั่นปานใด มีแต่ยายอยู่บ้านโน้นแล้วมาสอนอัน วันมื้อหนึงนัดกันแล้วบ่มาหาเฮาแหม
อา
เรามาราคาลูกยาก อันพอดีอัน
อืม
พี่น้องเราเสีย
อา
เราเลยบ่ได้มามื้ออยู่ห้วยเกิ้ง
ติโอ้ยเกิ้ง
อ๋อ
เออ
ที่เพิ่นโบสถ์ขอดโบสถ์น่ะ
เออ อยู่ห้วยเกิ้งนั่นล่ะข้อยว่าอันวันที่4พ้อกันเด้อบ่ว่า ข้อย
โอ้
ว่าสิบ่ไปขายของข้อย
ให้ว่าสายหมอลำมาเถอะ
ไปหมอลำ
โทรเอิ้นชวนกัน
แม่น
แม่ข้อยคือกันตัวอันแม่
ติ
อันหมอลำบ้านไหนแต่ว่าใกล้ว่าไกลพากันไปโทรหากันโลดคันโทร
เออนี่ก็โทรหากันนี่
คันโทรหากันเนี่ย
คนละกลุ่มเด้อนี่
ก็
คนละกลุ่ม
ไปฟังลำว่าซั่น
ขี่มอไซค์มาขึ้น
ลางเที่ยคันข้อยบ่มีงานข้อยเมียบ้านจั่งซี้ก็ได้ไปส่งเพิ่นไว้
ติ
ตี 2ตี 3ก็โทรเอิ้นไปหาบ่
ไว้
โอ๊ยซั่นดอก
บ่แจ้งบ่หนีเด้
แม่ก็ได้
อันนี้แม่บ่แจ้งมานี่ล่ะซุมนี่แจ้งจังเมีย
เอา แม่นอยู่มันจั่งค่อยรู้เรื่องรู้ราวเนาะแม่
แต่นอนเฝ้าอยู่หน้า